ในแถวจะขออย่าพึ่งนะครับในแถว แป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับ
ได้ยังพร้อมยัง
ถามเลย
ท่านครับในการ
ในแถวนะครับฟังนะครับฟังนะครับ
ทำพิธีเปิด แถววันนี้
เดี๋ยวให้ไปปฏิบัติภารกิจตามที่ผู้บัญชามอบหมายนะครับ
จะเน้นยังไงบ้าง
ครับก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ทั้งหมดแถว ตรง
ซึ่งทุกปีนะครับ
เริ่มแถว
ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยว โดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ของเรา นะครับทางรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี นะครับ ก็มีความห่วงใยในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมทั้งทั่วประเทศเลยนะฮะ ก็จึงได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ ระดมสรรพกำลังทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆอำนวยความสะดวก การจราจรให้กับพี่น้องประชาชนให้เดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวอย่างมีความปลอดภัยและมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
จะมีการฝากเตือนประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับก็ในทุกปีนะสิ่งที่ เราอยากจะฝากพี่น้องประชาชนก็ในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเทศกาลที่มีคนใช้รถใช้ถนนจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะขับรถเร็วก็ดีขับรถในขณะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ดีเนี่ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ใช้รถถนนเนี่ยนะครับต้องอย่าไปกระทำโดยเด็ดขาดทางเจ้าหน้าที่ ทุกภาคส่วนจะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆอย่างบังคับใช้กฎหมายความเคร่งครัด นะครับในช่วงเทศกาลซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่พวกเราต้องการกลับมาภูมิลำเนาและท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขและก็มีความปลอดภัยครับ
นะครับเกี่ยวกับสถานบันเทิงที่ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราให้เปิดยังไงบ้างท่าน
ก็เปิดตามกฎหมายปกติครับ
และการเล่นน้ำอะไรครับท่าน
เช่นน้ำซึ่งเป็นมาตรการที่ทางศบครัฐบาลและกำหนดห้ามอยู่แล้วช่วงนี้เนื่องจากการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ